สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ One Trader ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาวิเคราะห์กราฟนะคะ ทองคำประจำสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ทองคำของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นจาก time frame month กันเลยนะคะทุกคนที่เราเพิ่งผ่านของสัปดาห์ที่แล้วมาเนาะที่เป็นข่าว Non-Farm นะคะบอกเลยว่าจุดเขาสวยมากค่ะทุกคนได้โซน sell สวยมากปลายไส้ของจริงเลยนะคะทีนี้เนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมีแนวรับนะคะ time frame month อยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ และแนวต้านสูงสุดนะคะอยู่ที่ราคา สองหนึ่งสี่เจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน และต่อมานะคะใน time frame week เนี่ยสำหรับ time frame week ของเรานะคะจะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ราคา สองศูนย์เจ็ดสอง นั่นเอง ซึ่งโซนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผ่านไปได้ยากนะคะทุกคน แล้วก็จะมีโซนนี้นะคะที่เป็นโซน supply เลยค่ะ ที่เหมาะกับการ sell มากๆเลยก็คือโซนของราคา สองศูนย์ห้าสาม นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ สองศูนย์ห้าสาม ถึง สองศูนย์เจ็ดสอง ตรงนี้เนี่ยถือเป็น supply zone นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นมาโซนนี้นะคะ แนะนำหน้า sell เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าค่ะ และแนวรับนะคะใน time frame week ของเราเนี่ยมี สอง เส้นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ สองศูนย์สองสี่ และ สองพันสี่ นั่นเองนะคะทุกคน สำหรับ time frame month และ time frame week นี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งณราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นกรอบได้เลยค่ะทุกคน ณราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะ สามารถเล่นตามกรอบได้เลยค่ะ แนวรับแนวต้านตรงนี้นะคะ และเมื่อย่อมาที่ time frame day นะคะ จะมีแนวรับท้ายสุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าเทรดได้ง่ายค่ะสำหรับณราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะ โบยังให้น้ำหนักในส่วนของฝั่ง sell มากกว่านะคะทุกคน จังหวะที่เขานะคะทำเป็นสามเหลี่ยมปากปิดแบบนี้เนี่ยต้องรอดูนะคะว่าเขาจะทะลุไปทางไหนนะคะ ถ้าขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็เตรียม sell ได้เลยค่ะ แต่ถ้าลงมาด้านล่างก็เตรียม buy ได้เลยค่ะ และสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้นะคะ จะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ราคา สองศูนย์ห้าแปด นั่นเองหากเรามองเป็นโซนง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นโซนของ ห้าแปด กับ หกสี่ ค่ะทุกคน สองศูนย์หกสี่ กับ สองศูนย์ห้าแปด โซนนี้เนี่ยเป็นโซน supply นั่นเองค่ะ เหมาะกับการ sell ที่สุดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคา สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ โซนนี้ก็ยังเป็นแนวต้าน แล้วก็เป็นโซน supply ที่ยังไม่เคยถูกใช้มาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทะลุโซน สอ พันห้าสิบแปด ถึง สองพันหกสิบสี่ ไปได้เนี่ยเรานะคะมีโอกาสที่จะได้หน้า sell สวยๆอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อย่างที่โบวาดให้ดูนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมปากปิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอจังหวะอาทิตย์นี้นะคะ ว่าเขาจะทะลุไปทางไหนนั่นเอง ซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยเขาสามารถทะลุโซนนะคะ สองพันสิบเก้า ได้คือลงยาวเลยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเขานะคะขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็ต้องรอดูที่โซนของราคา สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง เพราะว่าโซนนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆเลยค่ะและเมื่อเรานะคะย่อมาที่ time frame เล็กลงมานิดนึงนะคะ คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปเร็วเนี่ยก็อาจจะได้ออเดอร์ที่ใกล้เคียงกับราคาปัจจุบันมากที่สุดตอนนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือจะมีโซน supply นะคะอยู่ที่ราคา สองพันหกสิบหก นั่นเองค่ะ สองพันหกสิบหก ถึง สองพันหกสิบสี่ ตรงนี้นะคะ สามารถเข้า sell ได้ค่ะทุกคนค่ะ และจะมีนะคะในส่วนของโซนถัดไปนะคะ จะอยู่ที่ราคาแนวรับนะคะ สองพันสี่สิบสอง นั่นเองแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ราคา สองพันสามสิบสอง ค่ะ ซึ่งสองโซนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะ ในส่วนของราคา สองพันสามสิบแปด เนี่ย เพราะว่าเขามาสัมผัสหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นั่นเอง ส่วนตัวโบแล้วนะคะ จังหวะที่เขาเป็นสามเหลี่ยมปากปิดแบบนี้เนี่ย ส่วนตัวโบนะคะ โบจะรอให้เขาทะลุไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะรอเข้าเทรดตามแนวรับแนวต้านนั่นเองค่ะทุกคน ก็คือเราเอาต้นทางดีกว่านะคะ จังหวะที่เป็นกลางทางแล้วเนี่ยโบจะไม่เทรดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับแนวรับแนวต้านในสัปดาห์นี้เนี่ยสามารถนำไปตีบนโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยค่ะ และข่าวของเรานะคะจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ